คิม จองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือช่วงหลังก็ปรากฏตัวให้เห็นกันมากขึ้นนะคะในการทดสอบขีปนาวุธแต่ล่าสุดที่มีเสียงฮือฮาพร้อมกับการวิเคราะห์ตามมาก็คือการปรากฏตัวพร้อมกับลูกสาวเพื่อไปดูการทดสอบขีปนาวุธเกิดคำถามตามมาค่ะว่าเตรียมที่จะวางบทบาทของลูกสาวคนนี้อย่างไรสำหรับอนาคตของเกาหลีเหนือติดตามจากรายงานของคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
คิม จองอึนจูงมือเด็กผู้หญิงสวมชุดกันหนาวสีขาวไปรับชมการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปฮวาซอง สิบเจ็ด อย่างอบอุ่น สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของรัฐบาลเกาหลีเหนือยืนยันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือลูกสาวของคิม ตามปกติผู้นำเกาหลีเหนือมักจะไม่เปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวหรือพาครอบครัวออกสื่อรวมไปถึงชื่อของลูกสาวคนนี้ คนแรกที่พูดถึงลูกสาวของคิม จองอึนคือเดนนิส รอดแมนในระหว่างให้สัมภาษณ์กับ The Guardian เขาบอกว่าคิมเป็นพ่อที่ดี เขาเคยคุยกับรีซอลจู ภริยาของคิม จองอึน และเคยอุ้มลูกสาวของคิมที่มีชื่อว่าจูเออีกด้วย แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ได้เผยแพร่ผ่านสื่อเกาหลีเหนือ แต่มีการคาดการณ์ว่ารีซอลจูตั้งครรภ์ในปี สองพันสิบสอง หลังจากสื่อทางการเผยแพร่ภาพของเธอสวมชุดคลุมยาว อาจจะเพื่อปิดบังการตั้งครรภ์ ปี สองพันสิบสอง เป็นปีเดียวกับที่สื่อทางการของเกาหลีเหนือ เปิดเผยเรื่องการแต่งงานลับระหว่างผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือและลีซอลจู แต่สำนักงานหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ คาดการณ์ว่าทั้งคู่น่าจะแต่งงานกันตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้ว สำนักข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้ ระบุว่าผู้นำเกาหลีเหนือวัย สามสิบแปด ปี มีลูก สาม คน ลูกคนโตเกิดในปี สองพันสิบ ส่วนจูเอเป็นลูกคนกลางเกิดเมื่อปี สองพันสิบสาม ขณะที่ลูกคนเล็กเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ภายในงานเลี้ยงฉลองที่โรงละครมันซูแดในกรุงเปียงยาง รีซอลจูสวมชุดฮันบกสีแดงและดำ นั่งอมยิ้มอยู่เคียงข้างสามี มักจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยมีการปรากฏขึ้นในเกาหลีเหนือ คิมจองอิล อดีตผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ บิดาของคิม จองอึน แทบจะไม่ปรากฏตัวเคียงคู่กับภรรยาเลย ก่อนหน้านี้ทางการเกาหลีเหนือเรียกคุณนายรีว่าสหาย จนกระทั่งเธอได้รับการแต่งตั้งเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งในปี สองพันสิบแปด ทำให้การปรากฏตัวของคุณนายรีกลายเป็นที่จับตามองเป็นพิเศษ รวมไปถึงในครั้งนี้ที่เธอเดินทางไปรับชมการทดสอบขีปนาวุธ พร้อมกับสามีและลูกสาว
김정일만 하더라도 남존여비 사상이 굉장히 강한 인물이었는데 김정은은 어렸을 때 사 년 반 스위스에서 유학생활을 하면서 서구의 문물에 많이 익숙해져 있고 그가 후계자가 된 다음에는 그의 부인 리설주를 이제 서양의 정상들처럼 공개석상에 대동하고 나오고 어, 상당히 남녀 평등적인 그런 모습을 보여주고 있습니다. 그래서 김정은에게 있어서 어, 여성이라는 것이 그의 후계자가 되는 데 있어서 특별한 결격 사유가 되지는 않을 거라고 봅니다.
นักวิชาการมองว่ามีความเป็นไปได้ที่คิม จองอึนต้องการสื่อสารภาพลักษณ์ของการเป็นคุณพ่อที่มีช่วงเวลาที่ดีกับครอบครัว และเป็นไปได้ที่คิมเลือกลูกสาวขึ้นมาเป็นผู้นำคนถัดไป เหมือนที่คิม จองอึนถูกวางตัวไว้ให้เป็นผู้นำตั้งแต่เขาอายุ แปด ขวบ
북한에서도 리더가 되자면 어, 성별이 아직까지는 중요하고요. 그러다 보면 뭐 김정은 그 위원장한테 애들 남자애가 없다면 모르겠지만 우리가 알려진 바에 의하면 남자애도 있다고 하고 있거든요. 그런 상황에서 남자애를 제껴두고 여자애를 내보낼 수는 없죠.
นักวิชาการด้านเกาหลีเหนือย้ำว่าแม้ว่าการปรากฏตัวของลูกสาวคิม จองอึนจะเป็นที่จับตามอง แต่ต้องอย่าลืมว่านี่คือการทดสอบขีปนาวุธที่จะส่งผลกระทบต่อนานาชาติ กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน